สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะพามาดูนะครับกับซากุระนะครับที่เมืองเกียวโตนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ แต่ก่อนเราที่จะไปดูนะจ๊ะเราต้องเข้าใจกฎระเบียบก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ ห้ามนะจ๊ะกับการแตะต้องซากุระนะครับที่นี่แตะไม่ได้นะจ๊ะและก็นะครับถ่ายได้นะครับ แต่ว่าห้ามมีอะไรครับเห็นไหมครับ การจัดไฟนะครับ ขาตั้งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฉัดฉากอย่างเงี้ยนะครับเพราะเป็นการรบกวนคนอื่นครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็บรรยากาศนะครับของซากุระนะครับที่เกียวโตนะครับ นี่จ้า โอ้โห สวยมากนะครับ ตรงนี้ นี่สวยมากนะครับปุ๊บข้างบนนี่ปึ๊บ ความจริงนะครับ ถ้าได้กล้องดีๆเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับ ถ้ามองด้วยตาก็ประมาณขนาดนี้นะครับ นี่แล้วก็ดูนะครับ เป็นแนวนั้นนะจ๊ะเป็นแนวนั้นนะครับ ก็จะเห็นนะจ๊ะกับการที่นี่เป็นแนวเลย แหม ถ้าเกิดโทรศัพท์เพี้ยนเนี่ยดีกว่านี้นะครับ ก็จะเอามาให้ได้ภาพที่สวยกว่านี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ต้นเดือน เมษายนนะครับ ก็ได้บรรยากาศนะครับที่ดีมากนะครับวัดซากุระจอกช่วงนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ดูบรรยากาศอย่างหนึ่งครับ นี่จ้าน้ำไหลสวยมากครับ น้ำไหลสวยมากนะครับ มันก็จะเป็นน้ำนะครับอ่ะโฟกัสสิจ้าโฟกัสกลางคืนโฟกัสยากนิดนึงครับก็นี่ตื้อๆนี่ถ้าเกิดมาช่วงเย็นหรือช่วงกลางวันนะครับ จะสวยนะครับ น้ำไหลไปอย่างนั้นเลยนี่ อันนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ที่มีผู้คนนะครับ มาเดินดูซากุระกันนะครับ ก็พอดีนะครับ ดูเหมือนกันนะครับ ว่าที่เมืองไทยนะครับ อากาศร้อนกันใช่ไหมครับ สี่สิบ องศานะจ๊ะแต่ว่าที่นี่นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ เย็นสบายดีมากครับ สิบกว่าองศา ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่เมืองไทยนะจ๊ะ ถ้าเกิดมีโอกาสมานะครับ ก็อยากให้ทุกคนมานะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ามันสวยมากเลยครับกับซากุระครับผม อ่า อันนี้นะครับ เวลาที่ซากุระบานนะครับ ก็จะสวยอย่างนี้นะครับ ก็จะมีแสงไฟช่วยนะครับ ในยามกลางคืนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่เรียกว่าอะไรอ่ะ เขา ส่งเสริมนะครับ ก็เลยมีการทำแสงไฟในกลางคืนนะครับ ก็เราจะเห็นซากุระในเวลากลางคืนได้นะครับ สวยมากจ้ะสวยมากจ้ะ ใครมีโอกาสก็อย่าลืมมาชมซากุระที่เกียวโตกันนะครับ ตอนนี้ลมก็เย็นดีด้วย อ่ะอันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะจ๊ะอ่าแล้วที่เห็นมีแสงไฟกระพริบกระพริบอยู่ตรงนั้นนะครับ นั่นก็คือคุณตำรวจนะครับ ก็จะมีคุณตำรวจที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ คอยดูแลนะครับ ความเรียบร้อยนะครับรวมถึงก็ห้ามจับซากุระนะครับ ก็คือว่า แหมก็จะมีคนมือบอนนะอย่าไปจับอย่าไปจับนะครับ เดี๋ยวคุณตำรวจก็เตือนรวมถึงนะครับ ที่ที่เป็นที่ถ่ายนะครับ ก็คือว่าตรงนี้นะครับอย่าไปพิงอย่าไปอะไรนะครับ คุณตำรวจก็จะมาเตือนนะครับ ก็ให้ความร่วมมือกันนิดนึงนะครับ เพื่อให้มีซากุระนะครับที่สวยงามนะครับ อยู่กับเราไปนานๆนะครับ ก็ โอเคครับผมนี่บรรยากาศก็เป็นประมาณอย่างเงี้ยจ้ะเนี่ยแต่ที่พี่ชอบก็คือว่าเนี่ยริมนะครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาติมากเลยพอเป็นริมน้ำนะครับ ก็มีน้ำไหลนะครับ เสียงน้ำธรรมชาติแบบดีมากเลยครับเนี่ย ดูเป็นธรรมชาติมากครับ แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะ ช่วยกันอนุรักษ์นะครับ อย่าไปจับอย่าไปเด็ดออกมานะครับ เพราะเห็นหลายคนไปเด็ดแล้วนะครับ แล้วก็คุณตำรวจก็นะครับ ไปทักนะครับ ว่าอย่าอย่าชัตเตอร์มาเตะอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ มุมนั้นก็จะเป็นมุมปลายทางนะครับ ก็จะดูสวยดีนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่จ้าร้านอาหารทั้งนั้นนะครับ เออให้ดูบรรยากาศร้านอาหารดีกว่า ถ้าเกิดใครจองได้นี่นะครับ โอ้ยคุณไปจองแล้วมานั่งชมวิวนะ ก็จะให้บรรยากาศที่ดีมากเลยครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีคนนั่งกินไปนะครับ แล้วก็ดูซากุระไปนะครับ แต่พี่ไม่ได้จองจะได้จะได้นะครับ ไม่ได้จอง โอเคครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ